ผู้สื่อข่าวของเรารายงานกันเข้ามานะคะบอกว่าเมื่อวานนี้ค่ะพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้มีการลงนามเอกสารซึ่งลงวันที่ 8 กุมภาพันธ์คือเมื่อวานนี้นะพี่โอนะ
อือฮึ
ในเนื้อหาเนี่ยมีการระบุเลยชัดเจนบอกว่าตั้งแต่มติครม.วันที่1 มีนาคมปี 59 ที่บอกว่าให้กทม.เนี่ยดูแลเรื่องของการบริหารจัดการเดินรถในส่วนต่อขยายไม่ว่าจะเป็นแบริ่งสมุทรปราการหมอชิตสะพานใหม่คูคตเนี่ย
ครับ อืม อืม
แล้วก็สรุปสุดท้ายเนี่ยคือเดินรถในปลายปีนะคะ
อืม
2563 และกทม.ก็มีหนังสือเพื่อที่จะเป็นประกาศออกมาบอกว่าตกลงในสายสีเขียวส่วนต่อขยายแล้วก็รวมถึงทั้งหมดเนี่ย
ครับ อืม
จะมีราคาค่าโดยสาร104 บาทตลอดสาย
แพงแพง
<laughs> แพงตรงไหนล่ะพี่โอเขาคำนวณแล้วปรากฏว่ามันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่หรอกค่ะ 104 บาท
แพงดิ เขาอะไม่ค่อยแพงแต่เราเนี่ยค่าเดินทางแพงนั่งมอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้านก็20 บาท
ใช่แล้ว
ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีเขียวแทนที่ว่าจะราคาถูกกลับกลายเป็นราคาแพง104
<laughs>
บาทขึ้นสถานีแรกก็ขึ้นเรื่อยมาค่าเฉลี่ยมันปาไป50-60
ค่ะ
บาท
ก็ตอนนั้น BTS ก็บอกว่าถ้าต่อให้เขาเนี่ยเขาให้65 บาทตลอดสายก็มีคนบอกว่าแพงแพงพอกทมคิด104 บาท
คนก็แพง
แน่นอนมันแพงอยู่แล้วแพงกว่าเดิม 2เท่าตัว
แพงกว่าเดิม 2 เท่า เออ
นะคะแต่ว่าในเนื้อหาที่หนังสือมีการลงนามโดยผู้ว่ากทมเนี่ยบอกว่ากทมได้รับนโยบายจากรัฐบาลให้มีการทบทวนค่าโดยสารนะคะเพื่อที่จะเป็นการ
อืม
คิดแล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน 1 2 ก็คือท่ามกลางสถานการณ์โควิดแบบนี้
อืม
ก็ควรจะช่วยประชาชนในไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
ปรบมือให้ปรบมือให้
<laughs> เลยให้เลื่อนการจัดเก็บออกไปก่อน
เลื่อนการจัดเก็บออกไปก่อนแปลว่าคนที่เดินทางโดยรถไฟฟ้าสายสีเขียวตั้งแต่คูคตไปจบที่แบริ่ง
ค่ะ
คนที่ขึ้นจากแบริ่งหรือว่าขึ้นจากการเคหะสมุทรปราการ
ค่ะ
ลากยาวเข้ามาในเมือง สงสัยจะได้นั่งฟรีกันอีก
<laughs> ตอนนี้อยู่ที่59 บาทตลอดสายไง คิดจากคำนวณมันแต่ว่ามันก็จะมีผลกระทบกับกทมเหมือนกัน
ก็ต้องไปหาเงินมาดิ
พี่โอรู้ไหมว่าการประกาศเลื่อนออกไปก่อนเนี่ยที่เขาเคยบอกว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอ่ะให้กับ BTS เนี่ย
อันนั้นก็ต้องแปะโป้ง BTS ไว้ต่อ <laughs> ผมสงสาร BTS นะ
<laughs> จริง
แบกแปะโป้งแบกหนี้
แบกไว้แล้ว 30,000 ล้านนะสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะจะ total เท่ากับ 30,000 ล้านนะคะที่จะต้องจ่ายให้กับ BTS ขณะเดียวกันจะมีภาระอีกในทุกๆเดือนอีก600 ล้านบาท
600 ล้าน
ถูก
อุ้ย บอกได้เรื่องเดียว ผู้ว่าอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่ากทมเครดิตดีดี โยนหนี้ไปให้เจ้าสัวคีรีกาญจนภาคเจ้าพ่อ BTS ที่รับเดินรถอยู่นี่แหละ
ค่ะ
บริการฟรีต่อไปส่วนค่าจ้าง ที่เป็นการเดินรถและภาระดอกเบี้ยที่คุณลงทุนไว้ผมขอ
แปะโป้ง
แปะโป้ง
<laughs> ไหนขอดูนิ้วหน่อยสิดำไปหมดหรือยัง
ผมว่านะมือของผู้ว่ากทมเนี่ย
<laughs> ดำไปหมดแล้ว
คงจะไม่มี รอยนิ้วมือแล้ว